สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ออกแล้วนะครับ ก็เลยจะมาจัดสเปคกันนะครับ ก็ขอเล่าเกี่ยวกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti แป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าตัวเนี่ยมันแรงกว่า Titan X Pascal ก็คือ Titan ตัวใหม่เนี่ย ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ซึ่งเจ้า GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยกินไฟน้อยกว่าถึง สามสิบ วัตต์นะครับ ก็คือมันกินประมาณ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ที่สูงสุดนะครับ แต่ปกติมันก็จะมีโหมด standby นะครับ ก็กินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกม โดยเราจะมาเริ่มกันที่ตัว i7 เออ ไม่รู้บอกไปยัง สเปคนี้ผมจัดที่ 50,000 นะครับ อ่า มันจะถือว่าคุ้มที่สุดแล้วแหละสำหรับเจ้าตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะ ซี พี ยู ก็คือต้องดีระดับหนึ่งนะครับ Overclock ได้ก็ยิ่งดีนะครับ บอร์ดก็ใช้เป็น แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ จะเอาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ลงล็อกตามตัวนะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันหมดนะครับ แตกต่างกันที่ออปชันเล็กน้อยนะครับ ก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับ การ์ดจอก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งเขาออกมาเนี่ยราคามันจะถูกกว่าปกตินะครับ เจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าราคาอเมริกาเปล่า เห็นมันถูกผิดปกติ แต่ถ้าอยากได้ราคานี้ก็ลองสั่งจากเว็บ Newegg ได้นะครับ ก็ส่งมาจากอเมริกา แล้วก็หาวิธีทำให้มันมาถึงบ้านเรา <laughs> หลายหลายคนเขาก็สั่งมาจากเว็บต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่ามาก อย่างไทยอย่างเงี้ย คือการ์ดจอค่ายแดงอ่ะมันแพงมากเลยนะ ตอนเข้าไทยอ่ะ คือตอนนี้ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มันคุ้มกว่า อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ แล้ว เพราะว่าราคาลงเหลือ แปดพัน กว่าๆ แต่ อาร์ เอ็กซ์ มันลงจาก หนึ่งหมื่นหกพัน เหลือ เก้าพันแปดร้อย โคตรไม่คุ้มอ่ะ ตอนนี้ใช้แรมไป สิบหก จิกนะครับ ก็รองรับเกมหนักๆนะครับ ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะพอนะครับ แล้วก็เราจะใช้ เอส เอส ดี นะครับ สองร้อยห้าสิบ กิกก็น่าจะพอแล้วนะครับ ของ Samsung แล้วกัน ส่วน Power Supply ก็ตั้งแต่ Blackstrom ขึ้นไปนะครับ ก็เลือกตัวที่มันมี แปดสิบ บวก ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็เคสอะไรก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 50,000 นะครับ มาดูทางผล test กันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า โฟร์เค ทำผลได้ประทับใจมากครับ คือเล่น โฟร์เค ปรับสุดได้เกือบทุกเกมเลยนะครับ ผล test นะครับ Assassin's Creed Unity เกมนี้ในตำนานที่กินสเปคเยอะชิบหาย <laughs> ปรับ Ultra High เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม Crysis สาม ปรับ Very High เอส เอ็ม เอ เอ ที สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เฟรม Far Cry Primal ปรับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฟรม Rise of Tomb Raider ปรับ Very High Texture High เอส เอ็ม เอ เอ Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เฟรม ลองมายกระดับไปภาพ สอง เค กันครับ The Division ปรับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ ภาพ สอง เค อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะครับ Far Cry Primal ปรับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ ปรับภาพที่ สอง เค ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากเลย มาลอง โฟร์เค กัน Crysis สาม นะครับ ปรับ Very High เอส เอ็ม เอ เอ ที สอง เอ็กซ์ นะครับ เหมือนเดิม แต่ปรับภาพเป็น โฟร์ เค frame rate ตกมาที่ประมาณ ห้าสิบสาม เฟรมนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ยังไหลลื่นอยู่ Far Cry Primal ปรับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ โฟร์ เค อยู่ที่ ห้าสิบห้า เฟรมนะครับ ก็ยังถือว่ายังดีนะครับ ส่วนเกม Hitman นะครับ ปรับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ โฟร์ เค อยู่ที่ เจ็ดสิบหก เฟรม ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับเจ้า i7 เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้นะครับ เมื่อคู่กับ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยก็เล่นได้ทุกเกมในระดับปรับสุดเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า แต่สำหรับใครที่ต้องการความไหลลื่นมากนะครับ แล้วจอยังไม่เป็น โฟร์ เค ก็ปรับแค่ Full เอช ดี หรือ สอง เค ก่อนก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะช่วยเพิ่ม frame rate ให้ไปในประมาณ ร้อย เฟรมนะครับ ซึ่งมันจะลื่น ลื่นคือลื่นสบายตากว่านะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับ แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ